สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะฮะคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องส่องแผงนะครับกับงานของค่าย MOTOR NUCLEAR อีกแล้วนะครับนี่อุ้ยกล่องใหญ่นะครับหนักอึ้งเลยนะสำหรับกล่องนี้กล่องนี้ก็จะเป็นงานนะครับที่เป็นกล่องแพ็คคู่นะครับซึ่งจะเป็นตัวไอตัวมังกรฟ้านะครับอ้าวปิงกับอีกตัวหนึ่งที่เป็นอ่าตัวสีขาวนะครับผมก็ยังไม่รู้เลยมันชื่ออะไรนะครับเดี๋ยวมาดูกันในกล่องนะครับซึ่งผมเคยรีวิวกับตัวมังกรฟ้าไปแล้วนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะเป็นงานที่เป็นสีธรรมดานะครับซึ่งตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันสีอะไรนะครับเพราะผมยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับก่อนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณพีมนะฮะส่งงานมาให้รีวิวนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูว่าไอ้สองกล่องเนี่ยมันมีอะไรมาบ้างนะครับก็ไม่รู้จะเหมือนกับตัวที่แล้วหรือเปล่านะครับที่มีมังงะมาให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในเป็นไงถ้าใครสั่งตัวนี้ไปนะครับเราก็จะได้กล่องแบบนี้เลยนะครับกล่องใหญ่ๆเลยนะฮะอ่าซีลสติ๊กเกอร์มานะครับนี่ MOTOR NUCLEAR นะครับอ่ะเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมนะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะ อึ๊บโอ้โหข้างในนะครับ ข้างใน มีอีกกล่องนึงมันจะซ้อนอะไรหลายๆกล่องนะครับ นี่เลยนะฮะจะเป็นกล่องที่มีหูหิ้วอยู่ข้างในอีกกล่องหนึ่งนะครับดึงออกมา เสียวหูขาดจังเลย เพราะกล่องมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะฮะ เรียบร้อย อ่ากล่องมันนะครับนี่เลยโอ้ยน้ำหนักถือว่าเยอะนะเนี่ยเผลอๆน่าถึงกับ ห้าโลกว่าๆน่าจะมี นะครับตัวกล่องนะครับนี่มีลายมาสวยงามเลยทีเดียวนะครับเหมือนกันไหมสองด้านอ่ะเหมือนกันนะครับทั้งสองด้านเลยนะครับ นี่แล้วก็ด้านนี้นะครับ นะก็จะมีตัวรูปกล่องนะครับโอ้มีมังงะมาด้วยเนาะนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นี่มีแค่ภาษาจีนนะครับก็คงเป็นชื่อมันนะสองตัว ว่าแล้วนะครับเปิดออกมาเลยดีกว่า อ่าฮะฮ่าฮ่าข้างในนะครับบรรจุมาสองกล่อง โอ้ น่าจะเป็นสีพิเศษนะครับ อ่าตอนนี้กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับผมขอดึงอันแรกออกมาก่อน อันแรกครับมานี่เลย อะไรเอ่ยมาเป็นคัมภีร์เลย นะครับ ซีลมาใส่ถุงอย่างดีโอ้ มันคืออะไรมันคือผ้ายางนะครับสำหรับรอง เมาส์หรือเปล่าวิลายโคตรสวยเลยว่ะ นี่เห็นไหมทุกคน ลายสวยนะฮะ อืมเป็นอ่าแนวการ์ตูนเหมือนจะเป็นว่าเป็น เอส ดี นะครับซึ่งมันคือตัวไหนวะ มันคือตัวสีดำอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคือตัวไหนนะฮะ อืม นะครับ สวยไหม เออ ดีนะครับ ดี โอ้ ให้ผ้ายางอย่างนี้มาด้วยว่ะ เฟี้ยวเลย นี่จะขอเก็บไว้ก่อน อ่ะ เรามาดูกันนะครับ กล่องแรกนะครับ ที่ผมจะดึงออกมา มันคือกล่อง อ่า ตัวสีขาวนะครับ มันชื่ออะไรนะ อ่านว่าอะไร เชา เชาริน เชารัน เชา เออ ช่างแม่งเถอะนะครับ อ่านไม่ออกนะครับ สีของกล่องนะครับ จะเป็นแบบเงาเงามานะ เออ นะครับ นี่เลยนะครับ กล่องแรกนะครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งก็จะเป็นไอ้ตัวมังกร อุ้ย กล่องบุกมา อืม เป็นมังกรฟ้านะครับ นะ ตัวนี้น่าจะเป็นสีพิเศษนะครับ เพราะกล่องมันจะเป็นสีพิเศษเลยนะครับ เป็นสีแบบเงาเงามา อ่า เป็นแบบสีเมทัลลิกมานะครับ อันนี้กล่องที่สองนะฮะ อ่ะ แล้วมีอะไรอีกในกล่องนะครับ ก็จะมีอันแรกนะครับ จะเป็นมังงะนะครับ ผมขอดูก่อน อ่ะ ไม่แน่ใจนะ โอ้ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เล่มหนึ่งนะครับ ให้มาเล่มหนึ่ง ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเหมือนเล่มเก่าเปล่า ผมขอไปหยิบมาดูก่อน เรียกว่าเล่มที่ให้มาเล่มนี้นะครับ จะเป็นเหมือนเล่มที่แถมมากับตัวมังกรฟ้าเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ด้านในก็น่าจะเหมือนกันแหละ อ่า เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ นะฮะ อันนี้หนึ่งเล่มนะครับ ไม่พอครับ มันยังให้อันนี้มาอีกครับ <laughs> นี่เลย แพ็คนี่เลย สามเล่มด้วยกันนะครับ มีอยู่สามเล่มเลยแพ็คมา นี้ผมต้องขออนุญาตเจ้าของเขานะครับ ว่าผมขอแกะซีลหรือเปล่า แกะแกะซีลได้หรือเปล่า เพราะมันซีลมาแบบเป็นสามเล่มรวดเลยนะ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น อ่า เรียกว่าเป็นการ์ตูนนั่นแหละนะครับ แต่ต้องเปิดดูข้างในก่อนนะครับ หนึ่งเล่ม อ่ะ หมดแล้วนะครับ อ่ะ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับ ได้มานะสองตัวก็คือตัวมังกรฟ้านะครับ แล้วก็ตัวไอตัวที่เป็นตัวสีขาวนะครับ มันชื่อ ชาวรินมั้ง ชาวรัน อืม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ สำหรับงานที่เป็น อ่า Metal Build นะครับ ก็คือตัว เอ็ม เอ็น คิว ศูนย์สอง น่าจะใช่นะ เอ็ม เอ็น คิว ศูนย์สอง นะครับ ผมก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ มาเป็นงานพลาสติกประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวนะครับ เรามาเปิดกล่องนะฮะ ดูกันว่าแผงข้างในมันสีเป็นยังไงดีกว่านะครับ อ่ะ สำหรับหนังสือทั้งสามเล่มนะครับ นี่ผมแกะซีมาแล้วขออนุญาตเขาแล้วนะครับ ก็แกะออกมาแล้วก็ลองนั่งเปิดนะครับ ดูผ่านๆไปรอบหนึ่งนะครับ สามเล่มนี้นะฮะ ไม่ใช่การ์ตูนที่เกี่ยวกับหุ่นยนต์เลยนะครับ เหมือนเป็น อ่า คือเรื่องราวเนี่ยนะครับเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับยุคนะครับจีนยุคเก่าๆนะฮะนะซึ่งแบบประมาณแบบพวกราชวงศ์อะไรประมาณนี้นะครับแล้วน่าจะมีการทำสงครามกันนะครับก็มีการเหมือนกับอ่าเป็นการ์ตูนสงครามอ่ะเออนะครับแต่เป็นยุคเก่านะครับซึ่งมันไม่ได้มีหุ่นยนต์เข้ามาเกี่ยว ซึ่งมันไม่ได้มีหุ่นยนต์เข้ามาเกี่ยวเลยนะครับแต่นะครับมังงะหรือการ์ตูนเนี่ยนะครับทางจีนเขาเรียกมังงะเปล่าผมไม่รู้นะแต่นะครับสามเล่มนี้เป็นหน้าสีหมดเลยนะครับแล้วก็ลายเส้นค่อนข้างสวยนะครับผมชอบลายเส้นประมาณเนี้ยนะผมว่ามันสวยดีนะครับแหมจะดีมากเลยถ้าเป็นภาษาไทยผมจะนั่งอ่านเนี่ยนะ <laughs> เป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับทั้งสามเล่มเลยนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับหุ่นยนต์เลยนะครับอ่ะผมขออนุญาตผ่านไปแล้วกันนะครับสำหรับหนังสือทั้งสามเล่มนี้ ทีนี้นะครับเรามาดูภายในกล่องกันดีกว่านะครับซึ่งผมสองกล่องเนี่ยผมก็จะประกอบทั้งสองกล่องแหละนะครับแล้วก็จะเริ่มประกอบที่ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวสีขาวนะฮะอ่าเปิดกล่องออกมานะครับข้างในเป็นอย่างไรบ้างโอ้โหนะครับกล่องนี้นะฮะจะมีขนาดเล็กกว่ากล่องมังกรฟ้านิดนึงนะครับเปิดมาครับเป็นแผงเอฟเฟกต์โคตรสวยเลยนะฮะเป็นตัวปีกนกมันเนี่ยนะครับสวยมากสวยมากนะฮะแต่ผมขออนุญาตเลือกมาเลยแล้วกันนะฮะอ่ะเรามาส่องกันใกล้ๆดีกว่านะครับสำหรับแผงของตัวแรกนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ เอ็ม เอ็น พี เอ็กซ์ เอช ศูนย์สอง นะครับก็คือแผงมันเนี่ยนะฮะมันซอยมาค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเนาะก่อนอื่นนะครับดูคู่มือก่อนนะครับคู่มือนะฮะหน้าปกหน้าหลังนะครับนี่เป็นตัวที่เป็นนะมันจะเรียกว่านกหรือไก่เดี๋ยวเนี่ยผมว่ามันเหมือนไก่มากกว่านกนะนะครับตัวนี้นะครับหน้าปกนะฮะตัวหุ่นนะครับด้านหลังมีไกด์สีนะครับมีไกด์สีมาเลยนะครับเปิดมาครับหน้าแรกนะฮะนี่เลยคู่แรกนะครับเป็นตัวหุ่นเลยนะฮะขอโทษนะครับมันอาจจะมองเห็นไม่ชัดเนาะเงามันสะท้อนอ้าวก็จะเป็น action ต่างๆตัวหุ่นนะฮะอ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวโครงนะครับแล้วการประกอบอ่ะเป็นแผงก่อนแผงนะฮะจะมีทั้งหมดห้าสิบแปดแผงเลยทีเดียวยังไม่นับ action base นะนับเฉพาะแผงต่างๆเนี่ยห้าสิบแปดเลยแผงมันเยอะจริงนะครับแต่แผงมันเล็กจัดเลยนะจริงๆแล้วมันจับมารวมๆกันอ่ะมันก็ไม่ถึงห้าสิบแปดหรอกนะครับแล้วก็มีตัวโครงเหล็กนะครับแบบนี้นะให้มาการประกอบก็นะครับดูกันไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะฮะอ่ารวมๆแล้วก็มีอยู่ทั้งหมดกี่หน้าเอ่ยยี่สิบสองหน้าไม่รวมปกนะฮะยี่สิบสองหน้ามีทั้งการประกอบและการแปลงร่างเป็นนกนะครับนะอ่ะคู่มือ อ่ะเรามาเริ่มดูแผงกันดีกว่านะครับ แผงแรกเลยนะครับ เป็นแผง Action Blade ครับ นี่เลยนะครับ สีดำนะฮะ นี่ขามันนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นสีดำธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบเป็นสีพิเศษอะไร เป็นดำด้านๆนะครับ อืมนะ ก็เหมือนอีกตัวเก่าแล้วแหละนะครับ เหมือนอีกตัวก่อนนั้นนี่แหละนะสามอันนะครับ ประกอบกันเป็นโลโก้ MOTOR NUCLEAR นะครับ อันนี้เป็นดำธรรมดาเนาะแผงต่อไปนะครับ เอาเป็นแผงสีเหลือง <laughs> สีเหลืองก่อนดีกว่านะครับ ต้องบอกว่ากล่องเนี้ยนะครับ สีมันนะฮะ มีการเคลือบมานะครับ เรียกว่าเคลือบเงามาทั้งหมดนะครับ เกือบทั้งหมดดีกว่า เกือบทั้งหมดนะฮะ อ่า สีเหลืองนะครับ เขาเคลือบเงามาแล้วครับ มันจะเป็นลักษณะนี้เลย มันจะเป็นอารมณ์เหมือนกับพวก อ่า ไทเทเนียมนะครับ ของ ของพวกงานบันไดอะนะครับ ที่มันเคลือบเงาเงามานะครับ สำหรับแผงสีเหลืองนะฮะ สีออก ออกจะแบบไปทางทองอะเนาะ เหมือน เหมือนแบบเหมือนทองนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ทองซะทีเดียวนะ มันดูเหลืองเงาๆนะครับ สวยดีนะผมว่านะครับ สำหรับแผงสีเหลืองนะฮะ แล้วก็แผงสีเทานะครับ นี่เคลือบเงามานะครับ ให้ดูแค่บางแผงก็พอเนาะ เอาแผงนี้ดีกว่าง่ายดีนะครับ สีเทานะครับ เขาก็เคลือบมานะ แล้วก็จะมีบางจุดนะครับ ที่ทำสีแยกมาต่างหากด้วยนะครับ อย่างตรงเนี้ยเป็นสีออกเป็นสีบรอนซ์เลยนะครับ ดูเป็นเหล็กเลยนะครับ มีแบบเนี้ยมาหลายแผงนะ ต้องบอกมีหลายแผงเลยทีเดียวนะครับ สีเทาอาจจะยังดูไม่ค่อยแตกต่างนะครับ ดูไม่ค่อยเงาเท่าไหร่นะครับ อืม นะ สีเทานะฮะ นี่หน้ามันนะครับ เขาทำสีดำมาให้หน่อยนึงเห็นไหม ตรงขอบตาดำๆเนี่ยนะครับ ไม่ต้องมานั่งแปะสติกเกอร์นะฮะ ซึ่งกล่องนี้ครับมันก็ไม่มีสติกเกอร์มาด้วยนะครับ แล้วก็แผงสี เรียกว่าแผงโครงอ่ะ เออ แผงโครงดีกว่านะครับ แผงโครงนี่ก็จะเป็นออกเมทัลลิกเลยนะครับ นี่เนาะ มันทำมาเป็นเหล็กๆเลยนะครับ ซึ่งแบบนี้เราก็จะเห็นในงานจีนเยอะนะครับ ตัวโครงที่เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้งานจีนนะครับ ทำแบบนี้เกือบหมดแล้วนะฮะ อ่า รายละเอียดนี่ครับ ยิบเลยนะ ยิบเลย แล้วก็ อ่า ยังไม่เป็น undergate นะ แผงโครงนะครับ ซึ่งแผงโครงมันเนี่ย มันจะมีแต้มสีมาให้เยอะนะครับ อย่างเช่นแผงนี้ นี่ หน้าอกครับ ทำสีทองมาให้เลย ไม่ต้องมาแต้มสีเองนะครับ อ่า เนี่ย ตรงนี้ก็ติดทองมานะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะฮะ นี่มีสีเทาติดมาด้วย เออ นะ ตรงนี้ที่มันเกินๆก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวมันจะมีเกาะนะครับ ทับตรงนี้ มันก็จะไม่เห็นส่วนเกินนะครับ เรียกว่าเขาใส่ใจเรื่องการทำสีมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ นี่ชิ้นหนึ่งทำมาต่างหากเลยนะครับ สีทองออก ออกเป็นแบบทองแดงนะ ออกทองแดง ทองเข้มๆนะครับ อืม สำหรับแผงโครงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า แผงต่อไปนะครับ แผงสีดำนะครับ แผงสีดำ สีดำเคลือบเงามาค่อนข้างสวยเลยนะครับ มันไม่ใช่เงาแบบพลาสติกแบบ งานจีนแบบที่ถูกๆอะนะครับ อันนี้มันจะเคลือบมาเนี่ยสังเกตตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นทอง เอ้ยไม่ใช่ มันจะเป็นเงาแบบมีประกายนะครับ เป็นประกาย นะฮะ เรียกว่าสีสวยเลยทีเดียว นะครับ รายละเอียดก็ยังคมนะฮะ ค่ายนี้ก็เป็นค่ายจีนอีกค่ายหนึ่งที่เป็นงานถูกลิขสิทธิ์นะครับ อ่า ซึ่งค่ายนี้ก็ยังมีงานที่เป็น Marvel ด้วยนะ ผมเคยรีวิวไว้แล้วตัวหนึ่ง โคตรดีเลย โคตรดีนะครับ อ่ะ สีดำมีประมาณนี้ ซึ่งแผงนี้ครับ เขาจัดเต็มเลยทีเดียว นะครับ ทำสีแบ่งมาให้เรียบร้อยเลย นะฮะ เนี่ยไม่ต้องมานั่งติดสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ ยิบย่อยแล้ว ทำมาให้เลย ซึ่งสีทองก็ทองแบบทองสวยนะ ไม่ทองขี้เหร่นะ เห็นไหม อืม นะครับ สวยมากเลยนะ แผงก็ทำมาดีนะครับ อ่า แผงต่อไปครับ สี ฟ้านะครับ มีมาสองแผงนะครับ ก็เป็นสีพิเศษเหมือนกันนะครับ เป็นฟ้าแบบเงาเงาเหล็กๆเลยนะฮะ อ่า ซึ่งงานพวกนี้นะครับ มันเคลือบมานะฮะ ถ้าตรงไหนที่มัน อ่า ไม่ได้โชว์นะครับ เขาจะไม่เคลือบมานะฮะ อาจจะเคลือบมาหน้าเดียว อ๋อ นะ สวยนะครับ สวย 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 นะฮะ อ่ะ แผงนี้ครับ แผงนี้เป็นสีเปลือกมังคุดนะฮะ แต่ไม่ได้เคลือบเงานะครับ เพราะมันเป็นข้อต่อข้างในนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เคลือบอะไรมานะครับ ก็จะเป็นจุดขยับต่างๆ น่าจะเป็นตรงหางนะครับเนี่ย นะฮะ ให้มาสองแผงนะครับ เออ รู้สึกถึงตอนต่อเลยนะครับ ต้องมานั่งทีละจึกทีละจึกนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อต่อข้างในของมัน นะครับ ไม่ได้เคลือบมานะสำหรับแผงนี้ อ่ะทีนี้นะครับมาดูสีทองฮะ สีทองจะมีมาสองเฉดด้วยกันนะครับ แล้วก็มีมาแค่นี้เองนะครับ แผงเล็กๆนะครับ แผงเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก นะครับ อ่ะเปรียบเทียบเลยระหว่างสองแผงนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทองแบบ เข้มหน่อย นะ เข้มหน่อย อันนี้ก็จะเป็นทองแบบสว่างหน่อยนะครับ แต่ทำสีมาทั้งสองแผงนะครับ สวยนะ บอกตรงสวย นะครับ เนียนมาเลย นะ เออ นะครับ สำหรับแผงสีทองนะฮะ อ่า แล้วก็แผงนะครับ สีแดงนะครับ ก็มีมาสองเฉดเช่นกัน นะครับ จริงๆนะครับ อันนี้ผมเรียกว่าเป็นแผงใสได้ไหมเนี่ย มันก็ไม่ได้ใสหรอกนะ แต่มันทำมาโคตรดีเลยนะครับ อ่ะ ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นทองแบบทองสีเลือดหมู เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด เป็นแดงแบบเลือดหมู เออ ทองเลยเรา นะครับ เห็นไหมมันจะเข้มๆหน่อยนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะฮะ จะเป็นสีแบบแดงสดหน่อยนะครับ ซึ่งแผงเนี่ยผมว่าแม่งทำมายังไงวะเนี่ย มันเหมือนเป็นการเอาแผงนะครับ ซ้อนกันอะนะครับ ก็คือใช้แผงสีบรอนซ์นะครับ ซ้อนกับแผงสีแดงหรือเปล่า เพราะว่าชิ้นงานข้างในนะครับ ดูมีมิติมากเลยนะครับ ถ้าสังเกตนะฮะ เนี่ยคล้ายๆกับมันมีสอง layer อยู่ในชิ้นเดียวกันนะครับ เออ มันทำออกมาได้แบบ เออ แปลกตาดี ไม่ค่อยเห็นงานแบบเนี้ยนะฮะ คือผมเห็นแวบแรกอะ ผมรู้สึกว่ามันเอาแผงสีบรอนซ์นะครับ ประกบกับแผงสีแดงใสนะฮะ มันเลยดูมีชิ้นงานอยู่ข้างในอีกชิ้นหนึ่งเห็นไหมครับ เออ ดูมีมิติดีนะฮะ เนี่ยทั้งสองแผงนี้เลยนะครับ อืม เรียกว่าแผงมาโคตรดีนะ แผงมาโคตรดีนะครับ สีแดง แล้วก็แผงอีกแผงหนึ่งครับ สีเขียวนะฮะ สีเขียว อันนี้เป็นเขียวแบบเป็น part ใสนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยสังเกตได้จากตัวแผงข้างบนนะครับ มองทะลุเลยนะ อันนี้เป็น part ใสนะฮะ สีเขียวนิดเดียวนะครับ แล้วก็แผงสีขาวครับ ที่ทำออกมาแล้วผมประทับใจมากเลยนะฮะ มันเป็นสีขาวมุกครับ อ่า ถ้านึกไม่ออกนะครับ ก็ถ้าให้เปรียบเทียบนะ ประมาณสีของรถ อืม โตโยต้า Camry ที่เป็นสีขาวมุกอะ นั่นแหละ สีนั้นเลยนะครับ สีนั้นเลยนะครับ ซึ่งมันมีประกายนะ มีประกายอยู่นะครับ สวยมากเลยนะ ผมว่าสีขาวนี้นะ หรือผมเป็นคนชอบสีแบบนี้อยู่แล้ววะ สีขาวมุกอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็รายละเอียดก็ไม่ใช่ว่าด้อยนะครับ รายละเอียดก็ถือว่ายังดีอยู่นะฮะ ยังดีอยู่ และแผงสีขาวนะครับ ส่วนมากจะเป็น undergate หมดเลยนะครับ ซึ่งตัดแล้วนะครับ จะไม่ค่อยเห็นรอยตัดเลย อืม เรียกว่าเขาออกแบบนะครับ ทำมานะฮะ เรียกว่าประกอบแล้วน่าจะสมบูรณ์แบบมากนะฮะ ตัวนี้ รอยตัดแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ สำหรับตัวเกราะที่เป็นสีขาวนะฮะ โอ้สวยจังเลยนะ สวยจังเลย อ่ะ มันจะมีอยู่แผงนึงนะครับ ที่มีสีติดมาแบบนี้ฮะ สีทองนะครับ สีทองนะครับ ให้มานะครับ ทำมาสองด้านเลย เพราะว่าตัวนี้มันโชว์สองหน้าเนาะ แล้วทองก็ไม่ขี้เหร่นะ อ่า สำหรับแผงสีขาวนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ แผงที่เป็น part นะครับ ที่เป็นปีกนกนะฮะ อืม นะ โอ้ อันนี้ทำมาประทับใจมากเลยนะครับ สวยทีเดียวนะครับ มีการไล่เฉดสีนะฮะ แล้วก็ด้านในแผง อ่ะ ด้านในตัวชิ้น ตัวเนื้องานเนี่ย จะมีประกายนะครับ ประกายมุกนะครับ แวบๆแวบๆแวบๆอยู่ข้างในนะครับ เห็นไหม โอ้โห ทำมาโคตรสวยเลยอะ สวยมาก สวยมาก สวยมากนะ อันนี้ยอมรับเลยสวยมากนะครับ อืมอันนี้ก็น่าจะเป็นตัว part ที่เป็นอาวุธมั้ง น่าแต่สีเขาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมีมิตินะฮะ โอ้ยอดเยี่ยมเลยอะนะไม่รู้ว่าวิธีการกระบวนการผลิตเขายังไงนะแต่ถือว่าทำมาได้ดีมากเลย นะฮะอ่านี่ก็สำหรับแผงมันนะครับแล้วก็อ่า สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวโครงนะครับซึ่งเขาจะให้มาเป็นชิ้นก่อนนะเป็นชิ้นมาประกอบเองแบบนี้ นะครับอืมก็จะมีท่อนแขนลำตรงลำตัวท่อนขานะครับอืมนะฮะข้อต่อต่างๆประมาณนี้นะครับอ่ะเรียกว่าที่มันหนักอะมันหนักที่โครงนี่แหละนะครับไอ้ตัวนี้หนักอยู่นะครับเป็นโครงเหล็กนะ ก็สำหรับตัวนี้นะครับกล่องนี้นะครับที่ผมให้ดูไปก็มีเพียงเท่านี้นะครับซึ่งอีกกล่องหนึ่งที่เป็นในตัวมังกรฟ้านะครับผมจะ เปิดกล่องแล้วก็ประกอบนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากไปหน่อยนะครับเอาเป็นว่านะครับผมจะเริ่มประกอบตัวนี้ก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูตอนสำเร็จกันอีกทีนะฮะว่าประกอบออกมาแล้วนะครับมันจะดีเหมือนที่ตัวมังกรฟ้าที่ผมเคยประกอบไปหรือเปล่านะครับและสีมันจะออกมาสวยแค่ไหนนะฮะก็ยังไงนะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Gunplaman นะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับกดกระดิ่งรอกันไม่ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ